โดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกค่ะได้มีการนำทีมนะคะสุ่มตรวจร้านอาหารเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคค่ะ นายแพทย์ไกลสุขเพชรบุรณินนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกได้นำฝ่ายคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกออกตรวจคุณภาพอาหารความสะอาดแล้วก็หาสารตกค้างนะคะจากยาฆ่าแมลงในผักผลไม้วัตถุดิบในการประกอบอาหารเจที่โรงเจมูลนิธิปราสาทบุญยสถานนะคะรวมไปถึงที่โรงเจไซทีฮกตึงนะคะแล้วก็ศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียอ๋ออันนี้ที่เขาสมอแคลงอำเภอวังทองสำหรับผลการตรวจเบื้องต้นเนี่ยพบว่าทั้งสองโรงเจแห่งทั้งสองแห่งนี้นะคะ
ครับ
มีการประกอบอาหารที่ถูกสุขลักษณะโดยใช้หม้อต้มน้ำนะคะไฟฟ้าให้บริการสำหรับการลวกช้อนส้อมตะเกียบแล้วก็จานชามด้วยนะคะรวมไปถึงความสะอาดนะคะก็สะอาดเป็นอย่างดีมีการฆ่าเชื้อโรคนะคะ อุปกรณ์ต่างๆก่อนที่จะนำไปตักอาหารรับประทานส่วนอาหารเจก็มีการประกอบอาหารที่สดใหม่ร้อนนะคะแล้วก็ก่อนที่จะนำมาให้บริการส่วนในเรื่องของวัตถุดิบก็เช่นกันผักต่างๆก็สดผลไม้ก็สดนะคะรวมไปถึงมีการล้างทำความสะอาดอย่างถูกหลักอนามัยด้วยค่ะ